ยังไง กินทั้งนม ทั้งผักกินทั้งขนม กินทั้งผลไม้ มีทุกอย่าง จะไปไหนเว้ยคราวนี้ก็อยู่ตัววัดนี่แหละ ไม่อ้วนให้มันรู้ไปเนาะ มาจ๋อเนาะ กินไม่แต่เช้าเย็นเนาะเย็นเย็นนะ อ้วนเหมือนเจ้าวาด อ่ะ โอ้มานั่งตรงนี้แก ตอนยื่นให้ทำท่าเป็นไม่เอานะ อ๋อสักพักก็เดินมากิน ตัวอ้ายถึงขนาดเรือเลยเนี่ยมันแสดงว่ามันอิ่มแล้วเนี่ย อะ อิ่มแล้วมั้งลูก เออ จ๋อจ๋อ ชีวิตหนึ่ง อืม slowly จริงๆ เขียวกบกบมันเยี่ยมนะ น่าอร่อยนะถ้าเป็น อันอ่อนๆนะเขาจะกินทั้งหมด ถ้าเป็นแก่ๆก็จะกินเฉพาะเม็ด นี่เริ่มจะอิ่มแล้วนี่กัดอย่างนี้นี่แสดงว่าเริ่มจะอิ่มแล้ว จะเริ่มกินแต่เม็ดข้างในละเริ่มไม่กินข้างนอกละ นะ เด็กความที่ว่า ใกล้จะอิ่มแล้วเนี่ย ใกล้จะอิ่มก็จะประมาณนี้กินทิ้งกินขว้างละ ถ้าหิวนี่กินทั้งหมดนะโยม ยังไงลูก เออคันคันคัน แกะกินไป เออ อะไรลูก เอา คือเฮ้ยคุณนั่งอยู่เว้ย มึงก็ไม่ควรจะมานั่งอย่างนี้หรอกจ๋อ คือ <laughs> โอ้โหมันไม่อร่อยอันนี้เป็นอาหารแมว ไม่ <laughs> พอดีเขาเทอาหารแมวตรงนี้นะ ตายละ อิ่มแล้วอิ่มแล้วใช่ไหม ฮะ อิ่มแล้ว กินขนาดนี้ไม่อิ่มได้ไงวะ นะทั้งผลไม้ทั้งผักทั้งนมทั้งขนม ทุกอย่างเบ็ดเสร็จ ลงที่จ๋อ แล้วอะไรขวดด้วยนะขวดนะสะอาดนมมันกินไหมหมา ไหนละจ๋อไปไหนดูเอา หาอะไรกินต่อ ได้อะไรเคี้ยวอีก <laughs> ระบายอารมณ์ ชีวิตสุดยอด